สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่ามื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอย มาแบ่งปันเช่นเคยนะจ๊ะการแนวทางมีเขามีรถนะจ๊ะพี่น้องจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราก็มาเบิ่งผลวันที่22นะจ๊ะเนาะฮานอยมัดรวม ก่อนเราจะรับชมแนวทางเราก็มาเบิ่งผลกันก่อน ผลวันที่22น้อยเฉพาะกิจเนาะน้อยเฉพาะกิจ800กับ95 800กับ95หลุดเนาะส่วน95เข้าเด่น5วิ่งรูดตัวเจาะไม่มานะจ๊ะก็หลุดไปเนาะ น้อยพิเศษ363 363หลุด43ก็หลุด น้อยปกติ954 954เด่น5วิ่งรูดเนาะ ตัวเจาะก็หลุดนะจ๊ะส่วน84 84ก็หลุด VIP 818เข้าเด่น1วิ่งรูดมาตัวเจาะตัวเน้นเนาะได้18ตรงๆส่วน98 98ก็หลุดนะจ๊ะตารางวัน8ก็มาเนาะ8มา6มา0มา2ไม่มานะจ๊ะเนาะสายหลุดสายวิ่งกะนำไปหลุดไปวิ่งได้สบายเลยนะจ๊ะเนาะยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจ๊ะที่ยังตามแนวทางมัดรวม4น้อย แนวทางมัดรวมฮานอยเนาะฮานอยมัดรวม4น้อย เข้าไปคู่หนึ่งน่าจะเข้าในรอบ VIP เนาะมาบน18ตรงๆเข้าเด่น15วิ่งรูดเนาะ ตามต่อจ้าของวันที่23วันที่23แนวทางมีเขามีรุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ตัวเด่นให้เด่น50วิ่งรูดเนาะ ตัวเจาะมี50 56 57 58 02 06 07 09ตารางวันมี9มี6มี7มี2ซ้ายรูดวิ่งกะนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะหรือว่าจะจับเป็น2ตัวก็ได้นะจ๊ะส่วนมีตัวมักตัวชอบก็นำตัวเด่นในตารางวันไปจับใส่ได้นะจ๊ะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดมินจับให้เนาะส่วนตัวเน้นเนาะจ๊ะตัวเน้นที่แอดมินก็จะมี56 58 02 07เนาะ ถ้ามักถ้าชอบใจตรงกันกับแอดมินก็เอาไปเป็นแนวทางได้เนาะจะจดได้แคปได้เนาะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าขอให้พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆไว้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ